ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ HORO SIAM Channel โดยผมอาจารย์ภูมิการันตีหมอดูรู้ทันดวงนะครับ คลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงรายปักษ์นะครับ ประจำวันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 สำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือเกิดช่วงระหว่าง 16 กรกฎาคมถึง 15 สิงหา หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีกรกฎนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีกรกฎอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสียหรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงปักแรกของเดือนกรกฎาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญในเรื่องใดบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับตอนนี้สิ่งที่น่าจะกังวลใจสำหรับตัวของคุณก็คือมีดาวอังคารเนี่ยมาทับในลัคนาของคุณแต่เผอิญว่ามีดาวเสาร์เล็งลัคนาด้วยฉะนั้น ดาวอังคารกับดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่แตกหักฉะนั้นในช่วงนี้คุณก็ต้องระมัดระวังอยู่ปัญหา3เรื่องใหญ่ๆปัญหาเรื่องแรกคือปัญหาการทะเลาะวิวาทหรือมีเรื่องมีปัญหากับคู่ครองคนรักของตนเองถ้าคุณมีคู่ครองมีแฟนมีคู่ชีวิตที่แต่งงานแต่งการกันมาในระดับหนึ่งแล้วหรือใช้ชีวิตร่วมกันมาในระดับหนึ่งแล้วแต่ช่วงนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ชีวิตของคุณอาจจะไม่ค่อยลงรอยมากมายนักอาจจะมีความคิดความอ่านไม่ค่อยตรงกันมีความขัดแย้งกันมีปัญหากระทบกระทั่งกันมีปัญหามือที่3เข้ามาหรือมีปัญหาความคิดไม่ค่อยลงรอยซึ่งกันและกัน ปัญหานี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่อย่างน้อยจนถึงปลายเดือนกรกฎาคมนี้เลยทีเดียว ฉะนั้นถ้าคุณมีแฟนมีคู่ตอนนี้สิ่งที่จะต้องทำให้ได้ก็คือนิ่งหรือใจเย็นไว้ เพราะบางทีคุณอาจจะเป็นคนใจเย็นแต่อีกฝ่ายหนึ่งหรือคู่ชีวิตคุณอาจจะเป็นคนใจร้อน อาจจะเป็นคนโผงผาง เป็นคนไม่ค่อยฟังความคิดของคนอื่น เป็นคนเอาแต่ใจของตนเอง หรือเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตนเอง ก็เลยทำให้เวลาคุยหรือปรึกษาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็มักจะเกิดปัญหาในเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา ถ้าคุณยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของความรักนี้ได้ ไม่เกินเดือนกรกฎาคมนี้ คุณกับคู่ชีวิตของคุณหรือแฟนคุณ ก็อาจจะต้องมีเรื่องมีราวนะครับ เช่นอาจจะต้องแยกบ้าน แยกกันอยู่ หรือแยกทางกันไป หรือหย่าร้างกันไป หรือต่างคนต่างไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือคู่ชีวิตคุณกับตัวของคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลด้วยเช่นกัน ฉะนั้นปัญหาเรื่องนี้นิ่งนอนใจไม่ได้ครับ ถ้ารู้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ก็ใช้สติใช้เหตุผล ใช้ความใจเย็นมากพอนะครับ หลังจากพ้นปลายเดือนกรกฎาคมนี้ไปแล้ว ดาวสองดวงนี้จะไม่โคจรเจอกัน เพราะดาวอังคารที่มาทับในลัคนาราศีกรกฎของคุณก็จะย้ายออกไปไปสู่ในเรือนของราศีสิงห์ ฉะนั้นการกระทบกระทั่งกันก็อาจจะน้อยลง หรืออาจจะค่อยๆซาลงไป ฉะนั้นในช่วงพีเรียดประมาณเกือบเดือนนี้ คุณอาจจะต้องใจเย็นและมีเหตุผลมากพอ มิฉะนั้นแล้วอาจจะเกิดปัญหาอย่างที่ผมได้ทำนายเอาไว้นะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งในช่วงระยะเวลานี้ มันอาจจะเป็นเรื่องเร่งด่วน หรือว่าเป็นเรื่องอะไรที่ติดไฟง่ายเลยทีเดียว เวลาเจอใครเข้ามาและมีโอกาสได้เปิดใจได้สัมพันธ์กันได้ใกล้ชิดกันได้ทำความรู้จักกัน เดี๋ยวมันจะ spark ค่อนข้างจะเร็วเลยทีเดียว แต่มันเป็นการ spark ที่อาจจะไม่ได้คิดตรึกตรองไตร่ตรองอย่างถ้วนถี่ว่า ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่เนี่ยมันจะยั่งยืนหรือถาวรหรือเปล่า อาจจะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามา แต่พอใช้ชีวิตหรือเปิดใจกันไปสักระยะหนึ่งอาจจะไม่ใช่เรื่องแบบนี้ก็ได้ ฉะนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ไว้ให้มากเลยทีเดียว ถ้าเกิดใจร้อนเร่งด่วน หรือคิดอะไรเร็วเกินไปเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องมานั่งเสียอกเสียใจในภายหลัง มีโอกาสที่คุณจะเจอคนใหม่ๆเข้ามา แต่ก็อย่าเพิ่งใจร้อนที่จะตัดสินใจว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ คนคนนี้คือคนที่เราจะคบหากันอย่างยั่งยืน เพราะดาวตอนนี้มันยังโคจรในมุมชะตาที่ไม่ดีสำหรับตัวคุณ ฉะนั้นเกิดใจร้อนเร่งด่วนหรือว่าเปิดใจกันเร็วเกินไป บางทีมันอาจจะไม่ได้สิ่งดีๆ ที่เราคิดว่ามันจะดีก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้ไว้ให้มากเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าคุณ เป็นคนที่ทำงานประจำหรือทำงานกินเงินเดือน ช่วงนี้งานของคุณ <coughs> อาจจะเยอะหรืองานอาจจะมากเลยทีเดียวนะครับ เพราะตำแหน่งดาวการงานคือดาวอังคารเนี่ยมาทับลัคนาของคุณ แต่เป็นการทับลัคนาที่มีตำแหน่งเสียติดมาด้วย คือได้ตำแหน่งเป็นนิจนั่นเอง แต่เผอิญตำแหน่งดาวเป็นนิจดันเล็งดาวเสาร์อยู่ด้วย ฉะนั้นตอนนี้งานของคุณก็อาจจะเครียดงานอาจจะหนัก หรือทำงานแล้วมันไม่ได้สำเร็จหรือไม่ได้เสร็จสิ้นตามระยะเวลาหรือตามเป้าหมายที่คุณตั้งใจเอาไว้ ก็อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของเนื้องาน เช่น อาจจะโดนคอมเพลนจากผู้หลักผู้ใหญ่ โดนต่อว่าตกหารจากเจ้านาย หรือทำงานแล้วเกิดความผิดพลาดเกิดความเสียหายเกิดขึ้น ก็ต้องระมัดระวัง ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานแบบนี้ก็ต้อง ตรวจสอบเช็ค และก็ตึกตองในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องานให้มากที่สุด มิฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะเกิดปัญหาตามมา แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานอิสระหรือทำงานฟรีแลนซ์หรือทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้งานของคุณอาจจะเหนื่อยหน่อย ต้องแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา และถ้าแก้ปัญหาไม่เสร็จสิ้นก็อาจจะเกิดปัญหาใหม่ๆตามขึ้นมาก็ได้ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะต้องเหนื่อยกับเรื่องของงานอยู่พอสมควรนะครับ ยังไงก็แล้วแต่หลังพ้นปลายเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ปัญหาเรื่องงานของคุณน่าจะดีหรือน่าจะคลี่คลายลงนะครับ เรามาดูในเรื่องของการเงินดูบ้างนะครับ ตำแหน่งของดาวการเงินคือตำแหน่งของดาวอาทิตย์นะครับ แต่ดาวอาทิตย์ในช่วง วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมเนี่ยมันไปตกเรือนวินาศ แต่มันก็มีตำแหน่งเป็นราชาโชคด้วย ฉะนั้นถ้าเกิดมองเป็นเรื่องเสีย การเงินคุณได้มาก็ต้องมีเรื่องจ่ายอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้ามองเป็นอีกด้านหนึ่งคือด้านดี คุณมีโอกาสที่จะได้เงินมาจากคนที่อยู่ไกลๆ มาจากหนี้สินต่างๆ มาจากการกู้นะครับ กู้แบงก์กู้ธนาคาร กู้สถาบันการเงินต่างๆ หรือจะได้จากคนที่อยู่ไกลๆก็ได้ <coughs> จะเป็นญาติ จะเป็นเพื่อน จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรารู้จัก อาจจะเอ่ยปากขอปากขอยืมนะครับ ในเรื่องของการเงิน บางทีผู้ใหญ่เหล่านั้นอาจจะช่วยเหลือเราได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าเวลาเราได้เงินมาแล้ว มันไม่สามารถที่จะเก็บเอาไว้ได้ ก็จะต้องมีเหตุมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่ายออกไป ก็ต้องวางแผนในเรื่องการเงินการทองให้ดีในช่วงระยะเวลานี้ เพราะตำแหน่งการเงินตกเรือนวินาศอะไรอะไรที่เราคิดว่าไม่น่าจะจ่าย มันมีโอกาสที่เราจะจ่ายเกิดขึ้นได้เช่นกัน ฉะนั้นก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับ เรามาโฟกัสในเรื่องของดวงโชคลาภดูบ้าง ตำแหน่งของดาวโชคลาภคือตำแหน่งของดาวศุกร์นะครับ ดาวศุกร์ตอนนี้โคจรมาอยู่ในเรือนชะตาของเราแล้ว ก็ถือว่าเป็นเรือนชะตาที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ฉะนั้นตำแหน่งดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนชะตาของเราเนี่ยมันให้คุณนะครับ เพราะว่าได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคอยู่ ฉะนั้นความเป็นราชาโชคเนี่ยโอกาสที่เรามีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากการเสี่ยง ได้โชคจากการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลได้โชคจากการขายทรัพย์ได้โชคจากผู้หลักผู้ใหญ่อันนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันฉะนั้นการที่ตำแหน่งดาวโชคลาภทับลัคนาโอกาสที่คุณจะถูกหวยรวยเบอร์ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันฉะนั้นลองเสี่ยงโชคดูแล้วกันนะครับเรามาดูว่าปัญหาเรื่องอื่นๆที่มันเป็นปัญหาร้ายแรงในช่วงนี้มีอะไรบ้างก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความกังวลใจนะครับที่คุณอาจจะซีเรียสหรือเครียดหรืออาจจะคิดไปก่อนคิดไปเองว่ามันจะเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้แต่ในความเป็นจริงบางทีการคิดไปก่อนก็อาจจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่เรื่องของความคิดก็อาจจะเป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ก็อาจจะมีปัญหามีเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยคุณอาจจะต้องเข้าไปดูแลเข้าไป เฝ้าไข้เฝ้า ตรวจตาหรือว่าไป support ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆหรือในเรื่องของการดูแลอย่างใกล้ชิดก็ได้นะครับฉะนั้นถ้าไม่ใช่เรื่องของความคิดก็เป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่ถ้าใครมีครอบครัวหรือมีคนแก่คนเฒ่าที่อยู่ในบ้านก็ต้องระมัดระวังนะครับหากมีเรื่อง สุขภาพหรือเรื่องเคราะห์เรื่องเจ็บเรื่องป่วยขึ้นมาเราก็จะได้ส่ง ถึงมือหมอได้ทันท่วงทีฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยดูดวงส่วนตัวกับผมแบบสดๆได้เลยนะครับที่หมายเลข 0992129463 ID Line ก็คือภูมิ Astro 3838 เดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับทุกปัญหามีทางแก้ไขทุกเรื่องมีทางออกเสมอการดูดวงมีค่าครูหรือค่าวิชาด้วยแต่รับรองว่าค่าครูหรือค่าวิชาไม่แพงแล้วก็ไม่แรงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำชัดเจนอย่างแน่นอนเอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับหลังจากชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วหากเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดคลิปสำคัญที่ผมจะออกในแต่ละช่วงในแต่ละวันและในแต่ละคอนเทนต์ต่างๆนะครับสุดท้ายนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปโปรดติดตามกันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ